วันนี้มาทำอะไร
ก็มาแจ้งความค่ะ แจ้งความเรื่องหมิ่นประมาทค่ะ
จากเรื่อง
ใครอะไรยังไง
ก็กับเว็บเว็บหนึ่งนะคะ ก็ตอนแรกหนูไม่รู้หรอกมีแฟนคลับส่งมาให้ ว่าพี่จ๊ะไปรับเล่นหนังอาเหรออะไรเงี้ย <laughs> หนูบอกไม่เคยเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ส่งรูปมาให้หนูก็คลิกเข้าไปดูเขาส่งลิงก์เว็บมาให้หนูด้วยหนูก็คลิกเข้าไปดูแต่ดูไม่ได้ เพราะว่าต้องเสียเงินเข้าไปก่อนอะไรเงี้ย แต่มีแฟนคลับบางคนที่เสียเงินเข้าไปแล้วไม่ใช่หนูเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่เป็นรูปเรา
ใช่ค่ะ เป็นรูปหนูเลยและเป็นรูปตอนที่ ตอนที่สมัยคันหูแรกๆอะไรเงี้ยค่ะพี่
เราโกรธไหมคะ
โกรธไหมโกรธค่ะ โกรธที่ว่าคือหนูไม่เคยเล่นเลยและด้วยภาพหนูแรง และบางคนอาจจะเห็นเห็นเห็นคลิปอันนี้ แต่ไม่ได้คลิกเข้าไปดูอะไรเงี้ยอาจจะเชื่อว่าเป็นหนูจริง ๆ หนูก็เลยคิดเลยอย่างแรกคิดเลยว่า ถ้าเป็นข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนแชร์เยอะๆในในโลกโซเชียลก็ถ้าพ่อแม่รู้อะไรเงี้ยพ่อแม่อาจจะเสียใจ เพราะว่าสังคมรอบข้างก็อาจจะไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
วันนี้แจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
ก็เป็นข้อหาหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยที่แบบทำให้เสียชื่ออะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้คนรอบข้างว่าไงบ้างคะ
คนรอบข้างหนูพ่อแม่แล้วก็พี่หนูอะไรเงี้ยก็เข้าใจ เพราะว่ามันไม่ใช่หนูจริง ๆ เพราะว่า พี่หนูยอมเสียเงินเพื่อจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยมันน่าขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เยอะมากแฟนคลับแบบให้กำลังใจว่าทุกคนเข้าใจว่าที่ที่ผ่านมาเรื่องคันหูอะไรเงี้ยคือเป็นการแสดงจริง ๆ และนี้ก็เข้าใจว่าพี่จ๊ะคงไม่ใช่พี่จ๊ะแน่ๆเพราะหลายคนเข้าไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแคปมาให้ดูว่าเป็นแค่หน้าหน้าคล้ายๆ ตอนที่ยังไม่รู้จักโบท็อกเลย
ตัวยืนยันว่าไม่เคยเล่นหรือว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับหนังชี
ไม่เคยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ เพราะว่าก่อนที่หนูจะมาร้องเพลงคันหูอะไรเงี้ยนะคะ ก็แค่เป็นเด็กเด็กบ้านนอกคนนึงอะไรเงี้ยตอนที่ร้องเพลงคันหูก็ยังเป็นเด็กบ้านนอกอะไรเงี้ยไม่รู้จักคำว่าหนังอาอะไรอย่างงี้เลย
เราตั้งใจเอาเรื่องให้ถึงที่สุดขนาดไหนยังไงอะคะ
จริงๆ แล้วหนูไม่รู้ทางกฎหมายสักเท่าไหร่ แต่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดว่าใครเป็นคนที่คือเขากล้าที่จะเอารูปหนูไป เพื่อแบบว่าให้แบบมันเสียชื่อจริง ๆ และภาพหนูแรงมากนะคะคันหูคนก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเป็นจานแน่เลยอะไรเงี้ยก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย
ได้ติดต่อทางเว็บไซต์หรือได้คุยกันหรือยัง
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยครับ
แต่เขาลบวิดีโอไปแล้วใช่ไหม
ลบเมื่อเช้านี้จะเข้าไปดู
ข่าวนี้ทำให้เราเสียอะไรบ้างเบื้องต้นคะเสียชื่อยังไงบ้าง
เสียชื่อที่ว่าบางคนหนูเข้าไปอ่านคอมเมนต์แรก ๆ มีแบบว่า ก็ว่าแล้วต้องต้องเคยเล่นมาก่อนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือจริง ๆ แล้วบางคนแบบไม่ได้เข้าไปดู แค่เห็นว่า เป็นเป็นหัวข้อว่าเป็นจ๊ะหลายคนก็เชื่อแล้ว เพราะว่าด้วยภาพหนูแรงมาใช่ไหมคะก็เสียความรู้สึกแล้วก็ตัวหนูเองไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พ่อแม่หนูพี่น้องหนูอีกอะไรเงี้ย
ต้นสังกัดว่าไงบ้างคะ
คือหนูเห็นเห็นเห็นรูปปุ๊บเห็นคลิปปุ๊บก็ส่งมาให้ต้นสังกัดและต้นสังกัดก็ คืออยู่ข้างข้างตลอดคือต้นสังกัดดีมากทุกคนดีกับหนูมากให้กำลังใจแล้วก็บอกว่ายังไงมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่ๆจ้ะก็ให้กำลังใจหนูแล้วก็เนี่ยมาก็หนูมาแจ้งความก็หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเสียใจไหมที่แบบเมื่อก่อนเหมือนภาพเราเคยแรงมากแล้วมันเหมือนยังติดตัวเรามาจนถึงตอนนี้เลย
ไม่เคยเสียใจไม่เคยเสียใจที่ดังมาจากคันหูเพราะว่าถ้าหนูเสียใจที่หนูดังมาจากคันหูคือหนูลืมกำพืชตัวเองหนูไม่เคยเสียใจเลยเพราะว่าเพราะคันหูที่ทำให้หนูมีทุกวันนี้
แต่เราไม่ได้มันเป็นแค่การแสดงไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา
ใช่ค่ะมันเป็นแค่การแสดงจริงๆแต่หนูก็ หลายคนทุกวันนี้ก็รักหนูมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าได้ออกสื่อเยอะและก็ได้เห็นว่าตัวตนหนูเป็นยังไงแต่บางคนที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนมีรักและก็มีไม่รักแน่นอนต้องขอบคุณทุกคำติชมเพราะว่าคำติชมนี่แหละที่ทำให้หนูมีวันนี้ค่ะ
ณตอนนี้มีแค่เว็บไซต์นี้อันเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าเราได้ลองให้แฟนๆคลับช่วยดูไหมว่ามันยังมีการเอาไปอ้างที่ไหนอีกหรือเปล่า
มีเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เดียวครับที่แบบว่าเอาหนูไปอ้างแล้วก็เพื่อเหมือนเป็นธุรกิจเหมือนเป็นการค้าของเขาเพราะว่าคนอยากดูหนูมากอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยจ๊ะลีลาไงเนี่ย
บอกชื่อได้ไหมคะเว็บไซต์อะไร
<laughs> เว็บไซต์เขาขึ้นในเว็บไอ้เนี่ยพี่โป๊ยี่สิบบวก แต่ไม่รู้ว่าข้างในนั้นเว็บไซต์แล้วแต่มีลิงก์แต่หนูพยายามโพสต์ลิงก์แล้วโพสต์ไม่ได้ เขาคัดลอกอะไรเงี้ย
ตาแล้วจากนี้จะมีวิธีระมัดระวังยังไง
ระมัดระวังแล้วพี่หนูก็ใช้ชีวิตปกติมากเลยนะแต่ด้วยไม่รู้ด้วยภาพแรงมั้งใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ด้วยเป็นข้าวนู้นข้าวนี้อะไรเงี้ยคนก็เลยคิดว่าเอ้ยลองเอาชื่อจ๊ะมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนอาจจะสนใจอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้ระมัดระวังตัวแล้ว <laughs> ใช้ชีวิตปกติมากครับ
แล้วแฟนเราว่าไงบ้างคะ
แฟนหนูอะแฟนคนที่คุยอะ <laughs> ไม่ว่า
เออเขาดูไหมเขาดูหรือยัง
เขายังแซวแบบบอกว่าเรื่องสุดท้ายนะ
แสดงว่าเขาดูแล้วใช่ไหม
ดูแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือหนูเครียดมากหนูก็คุยกับเขาเขาบอกว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจหมดเพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ย
เขามีโกรธแทนเราไหมคะว่าเอ้ยทำไมเอาไปทำกับเราแบบนี้
โกรธแทนโกรธที่ว่าทำไมต้องเสียตังค์เข้าไปดูด้วยเนี่ย <laughs> อะไรอะ